สวัสดีครับ พบกับรายการครัวสองพี่น้องนะครับ วันนี้เป็น อี พี แรกของรายการเรานะครับ รายการของเราเป็นรายการทำอาหารตามกล่องสุ่มของทีมงานนะครับ จากชื่อรายการท่านผู้ชมก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับ ว่าไม่ได้มีผมคนเดียวแน่นอน ถ้าหากเกิดไม่มีคนนี้ ก็จะไม่มีรายการนี้ขึ้นมา ขอต้อนรับน้องเวฟครับ
สวัสดีครับผมเวฟน้องมิทันนะครับ
สวัสดีครับปี้ครับ จำน้องจายคนนี้ได้ก่อ
เป็นยังไงบ้างครับเวฟ
อ๋อช่วงนี้ผมก็สบายดีนะครับแต่วันนี้ก็ตื่นเต้นหน่อยเพราะผมออกกล้องครั้งแรกนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก็หายตื่นเต้นครับ
อ๋อครับผม
เวฟทำอาหารเป็นไหมครับ
เป็นครับโอ้ผมมาทำอาหารนี่แบบสุดยอดเลยนะครับอาหารของผมอ่ะ
เมนูอะไรครับ
อ๋อต้มมาม่าหมูสับครับ พามพาม
เชียบ
โอเยดโด
งั้นเรามาทำอาหารกันเลยดีกว่าครับทีมงานครับ
ครับผม
วันนี้ จัดเมนูอะไรให้พวกเราทำครับ
ให้ทั้งสองคนทายซิว่าในกล่องสุ่มของเราเป็นอะไร ทายผิดมีบทลงโทษนะคะ
อะไรครับ
สควอตจัมป์ดีไหมคะ จะได้ออกกำลังกายด้วยสักห้าครั้ง
ก็มาดิครับ
พี่กลัว พี่กลัวปะล่ะ
ไม่กลัวครับ
ก็มาดีครับ โอ้พี่รายการเราก็มีกล่องสุ่มให้เราเนี่ย คิดว่าข้างในมีอะไรครับ
ถ้าให้พี่เดาใช่ไหมครับ พี่คิดว่าเป็น เนื้อหมูอ่ะ
ผมว่าเนื้อปลานะ
อ้าวน้องโดนแน่ดูทรงแล้ว
เอา มาดิ มาดิ
เอาละครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ ปาม ปรากฏว่าเป็นไก่
ไก่ครับผมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไก่อะไรครับ
ไก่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 
ไก่ไก่ไก่ ไก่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 
ทีมงานกระซิบมาบอกว่าเราต้องทำอาหารเหนือ
โอ้โหเรื่องอาหารเหนือนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมถนัดแต่ ต้มมาม่าหมูสับนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม
อืมอืม
เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
งั้นเรามาแบ่งหน้าที่ครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไก่ไปต้มนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมมาทำพริกลาบเองนะครับ
โอเคจัดไป
จัดไปลุยครับ
วันนี้เราก็จะมาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของยำจิ้นไก่นะครับส่วนมากคนเขาเนี่ยจะได้กินยำจิ้นไก่กันคือหลังไหว้เจ้าตี้นะครับ คนสมัยก่อนนี่มักจะเอาไก่เมืองนะครับ มาไหว้เจ้าตี้หลังจากนั้นหมอฮู้ว่าจะเอา มาทำอาหารอย่างดี ก็เลยเกิดยำจิ้นไก่ขึ้นมาครับ วิธีทำนะครับ ต้มน้ำสามลิตร พอน้ำเดือดใส่ขมิ้น ข่าตะไคร้ทุบ ใบมะกรูด กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ นำไก่ลงไปต้ม สี่สิบ นาที พอไก่ใกล้สุกก็ตักฟองออก เมื่อไก่สุกแล้วก็นำไก่ออกมาพักให้เย็น ต่อมาก็จะเป็นการตำพริกลาบนะครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ตามด้วยมะแขวน ตำให้ละเอียดนะครับ ใส่กระเทียมลงไป แล้วตำให้ละเอียดนะครับ ตามด้วยข่าหั่นนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ นำพริกลาบลงไปตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว ก็ตักใส่จานแล้วพักไว้นะครับ ต่อมาตั้งไฟและใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำพริกที่เราตำเมื่อกี้นะครับ มาคั่วให้มันเกิดกลิ่นหอม พอเราคั่วเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็ตักใส่จานทิ้งไว้เลยนะครับ หน้าตาของไก่ที่เราเอามาพักเย็นไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการฉีกไก่นะครับ
พี่พี่พี่เดี๋ยวผมไปด้วย
โอเคจัดไปครับน้องรัก ฉีกไก่เสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นำไก่ที่เราฉีกทิ้งไว้ใส่ไปในกะละมังเลยนะครับ ต่อด้วยน้ำที่เราต้มไว้นะครับ ใส่ให้พอดีพอดีครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ รสดี ผงวิเศษนะครับ คือชูรสนั่นเอง ตามด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยพริกลาบนะครับ ต่อไปก็เป็นหอมแดงนะครับ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ ผักไผ่เฉยๆครับ ต่อไปผักชีฝรั่งนะครับ ต่อไปใบสะระแหน่นะครับ หรือว่าหอมดวน ตามด้วยผักป้อมเลยครับ ต่อมาเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ยำจิ๊นไก่ของเราน่ากินไหมครับ
ยำจิ๊นไก่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับหน้าตายำจิ๊นไก่ของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ
ดูจากสีสันมันคิดว่าจะอร่อยไหมครับ
อร่อยแน่นอนครับผม เชื่อในฝีมือของเรา
จัดไปครับมาชิมกันดีกว่า
ครับผม
เชิญน้องรักชิมก่อนเลยครับ
ใช่ครับ อืม นี่กะหมอขายครับ
นี่
เดี๋ยวพี่ชิมแล้วครับ
อืมอร่อย มาครับ ตักกินกันเลยครับจังหวะนี้
ครับผม
ไม่รอแล้วครับ เป็นงานไม่รีบกินนี่เดี๋ยวหมดนะครับ
ใช่ครับ
อ่า อืมตายสด
อืม เหมาะขนาดละ
สุดยอดเลยแหละ บอกเลยครับว่าใครได้กินติดใจแน่นอน สูตรของพวกเราเป็นรสชาติกลางๆนะครับ ส่วนใครที่ชอบเผ็ดมากก็สามารถเติมพริกลงไปได้เลย และเครื่องปรุงอื่นๆ คลิปหน้านะครับ อยากให้พวกเราทำเมนูไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ พวกเราจะมาทำให้ดูอีกสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใน อี พี หน้า มาลุ้นกันว่ากล่องปริศนาจะเป็นอะไรเมนูไหน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไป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 
ไป ไปเตรียมตัวกันเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 สกัดจำเหรอ สู่เขาตายพิษอะ
ฮะ
นะ
อะไรก็
ตายวัตถุดิบพิษอะ
เขาตายพิษอีก
โอ้
ตาโลกละไปไปทำตามกติกา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาได้มาได้ไอเวทขี้โกง เอาใหม่
โอ้
อ้าวลงไปเลยครับน้อง
เอาเขาโดนกลางพี่น้องอ่ะลงลงลง
ไอ้ตลก อันนี้ตกแต่
เออแต่เลย
เนี่ยก้านเนี่ยก้านเนี่ยก้านอ่อนๆเนี่ย
อ๋อก็ยอดมันนะก้าเนาะ
เออ ขิงก็ ปอจะก้านนี่ปออย่างดาว